หอมหรือยัง ทุเรียนหมอนทอง เดี๋ยวจะมาลองแกะก่อนนะคะ ว่าสุกหรือยัง
เอาเม็ดไหน
เม็ดใหญ่
คิดว่ามันสุกไหม
ไม่แน่ใจ
แต่เสียงโพกมากเลย
เสียงโพกแล้วใช่ไหม โอ้ ทำไมมันง่ายอ่ะ ลูกเนี้ย
มันสุกในปิงไง
มันสุกในปิงเหรอ
มันสุกจากต้นแล้วไงมันสุกจากต้นไง
ได้ปลายยามาไหมเนี่ย
ไม่ ก็ตัดเมื่อวาน สุกบนต้นแล้ว
อ๋อ เอาเม็ดใหญ่ๆเลย ลุ้นลุ้นลุ้น สุกหรือไม่สุก มาลุ้นกัน ปีที่แล้วเคยปอกนะคะ ปรากฏว่าทุเรียนเรายังไม่สุก แต่ลูกนี้น่าจะสุกแหละ ชึกชึกชึกเลย ลุ้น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 
สุก
แกะหมดเลยเหรอ
มันโดนเม็ดนี้ไง
อ๋อ
แกะเม็ดเดียวแต่ว่ามันโดนเม็ดเนี่ย
มันก็เหนียวอยู่นะ ไส้มันอะ
เหนียว
นึกว่าจะง่าย เหมือนตอนที่เห็นแงะแงะแงะเข้าไป แม่จะปอกยาก ดูทรงแล้วจะไม่ได้กินง่ายอะ อย่างว่าแหละ ไม่ใช่มืออาชีพนะ นี่คือมือสมัครเล่น แกะสวยๆนะ ห้ามเละ สวยๆ งัดออกมา ซูมซูมซูม ระวังตดแตก โอ้ยเละ อุ้ยเละเลยอ่ะ โอ้ยเสียใจเละเลย ทำไมมันเป็นเละๆแบบเนี้ย
มันสุกบนต้น
ช้ำน้ำเหรอ
ก็อันนี้มันสุกบนต้น
อ๋อ
มันไม่ได้หล่นลง มันกำลังจะหล่นแล้ว
ระวังขา
มันไม่มีเม็ดเล็กอะ
ไม่ได้ซื้อมา แบบของบ้านแม่ ลุ้นลุ้นมากเลย โอ้โอ้
สวยอยู่ ใส่มันเหนียว
ไส้อย่างเหนียว เปลือกก็หนา ทุเรียนสาวป่ะเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย แลดูแล้ว
ได้กินอยู่
แข็งไหม
เม็ดเนี่ยแข็ง
แข็ง เอ้ยอะ
ได้ละ เอออันนี้แหละ
เหนียวมากเลยอ่ะ โอ้
ได้แล้ว
ลุ้นมาก นี่เลย <laughs> แข็ง
ไม่แข็งหรอก
เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ
อันเนี้ยนิ่มแต่อันเนี้ยแข็ง
ว่าจะเป็นเนื้อไก่ฉีกไหม ทุเรียนหมอนทองลูกนี้ยังไม่สุกนะคะ ต้องรอเป็นพรุ่งนี้ถึงจะสุกพอดี แต่เราใจร้อนไปหน่อยเลยรีบแกะ แต่ก็กินได้นะคะ อร่อยกรอบๆแบบมันๆค่ะ ส่วนตัวก็ชอบอยู่นะ เพราะมันไม่เละ อร่อยค่ะ ทุเรียนหมอนทองอร่อยที่สุดเลย คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย